สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูอินเวอร์เตอร์และตู้ควบคุมของระบบโซลาร์เซลล์ขนาด 15 กิโลวัตต์กันนะครับ โดยสายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์จะเข้ามายังตู้ควบคุมไฟฟ้ากระแสตรงก่อน 2 ตู้นี้นะครับ โดยอุปกรณ์ควบคุมจะประกอบด้วยอุปกรณ์ 3 ส่วนคือ ฟิวส์อุปกรณ์ป้องกันฟ้าผ่า และเบรกเกอร์นะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยจะใช้ยี่ห้อซันทีทั้งหมด ซึ่งเป็นยี่ห้อที่มีคุณภาพ และราคาสูงกว่าอุปกรณ์ทั่วไปในตลาดนะครับ ไฟที่ผ่านจากตู้ควบคุมมาแล้ว จะเข้าไปสู่อุปกรณ์อินเวอร์เตอร์ และจะถูกแปลงไฟเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ ซึ่งมีคุณภาพเทียบเท่ากับไฟฟ้าจากการไฟฟ้านะครับ โดยไฟที่ออกจากอินเวอร์เตอร์ก็จะเข้าตู้ควบคุมไฟฟ้าอีกรอบหนึ่ง โดยในตู้ควบคุมนี้เนี่ยจะประกอบด้วยเบรกเกอร์ 2 ตัว คือเบรกเกอร์ธรรมดาที่ป้องกันไฟช็อต และเบรกเกอร์ RCCB ป้องกันไฟรั่ว ซึ่งยี่ห้อที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นของ ABB ทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้ยังมีตัวอุปกรณ์ Smart Meter ที่คอยติดตามการใช้ไฟของเรา และทำให้ตัวอินเวอร์เตอร์สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ หลังจากที่ผ่านตู้นี้แล้ว ไฟที่ได้ก็จะเข้าไปสู่ตู้ MDB กระจายไปให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกตัวภายในบ้านครับผม